โอเคครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gow Factory นะครับผมกับผมหลอด G กันอีกครั้งนะครับ เรามีติดค้างกันนะครับผมจากคลิปก่อนนะครับที่ผมไม่มี BNB นะครับผมสำหรับค่าแก๊สนะครับในตัว Testnet นะครับวันนี้ซื้อมาแล้วครับก็ใส่ BNB ไปเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่ได้ตัวฮีโร่ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึง โอเคก็สรุปว่าผมซื้อเป็นตัวscroll นะ แต่ผมซื้อเป็นแพ็ค bundle นะครับผมแพ็คนี้เลย นะครับแพ็คตัวนี้นะครับผม ก็ในส่วนของตัวแพ็คนี้นะครับก็เขาจะให้ฮีโร่ครับหรือว่าให้ scroll เราครับเป็นคัมภีร์มา 3 ชิ้นนะครับก็ใช้สำหรับการเริ่มเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยต้องการ 3 ตัวละครนั่นเองนะครับ พอได้มาแล้วไปดูตรงไหนครับก็คือเรากดตรง My Account ตรงนี้ครับ แล้วก็กด Inventory ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมเปิดไปตัวนึงแล้วนะ เดี๋ยวอีก2ตัวเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกันสดๆเลยนะครับตัวแรกนี่เป็นตัวคิลิกนะแต่รูปมันยังไม่โชว์นะอันนี้อาจจะไม่เป็นไรนะอาจจะเลื่อนนิดหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไป ดูอันต่อมาเลยนะครับผม มันก็สามารถพอเราได้ scroll มาครับมันสามารถขายก็ได้นะหรือว่า summon ก็ได้เดี๋ยวผม summon ให้ดูนะครับเพราะว่าเราต้องการฮีโร่นะครับไปเล่นนะครับผม กด summon ไปเลยนะครับ จัดไปครับ แอนิเมชันสวยอยู่นะ นะครับผมเดี๋ยวรอ MetaMask นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ confirm ไปค่าแก๊สนะครับ ก็ตามที่มีบอกไปนะครับว่าในส่วนของตัวฮีโร่ครับก็สามารถที่จะได้มานะครับ2วิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยก็คือซื้อ นะครับผมซื้อแบบจาก Marketplace เลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือสามารถที่จะ มาเปิดคัมภีร์นะครับผมเพื่อได้ตัวฮีโร่ได้นะครับ โอเคตัวนี้ผมได้เป็นตัว Warrior มานะครับเป็น Warriors นะครับ โอเคนะครับ Breed นี่น่าจะเป็นการอัปเกรดนะ อัปเกรดอัพพวก soul พวกเนี้ยครับเดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมมายังไงเดี๋ยวผมอาจจะ ในช่องเราครับจะมีคลิปปล่อยมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัว attribute ครับ ค่าเลือดต่างๆนะครับ skill นะครับผม มี luck นะครับเป็น backline นะครับ เพิ่ม luck ให้กับ ฮีโร่ backline นะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็น skill เขานะครับ ใช้ในการจ่าย skill นะครับผม โอเคเราย้อนกลับไปกัน นะครับ เปิดคัมภีร์สุดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ได้ลองเล่นกันแล้วนะครับ ตามสัญญานะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาครับ summon ไหมครับ จริงแอนิเมชันก็ทำสวยอยู่นะ ที่เปิดคัมภีร์เนี่ยครับ ถือว่าดี ถือว่างานดีอยู่นะฮะ โอเคนะครับ เราได้มาอีกตัวนึงแล้วนะครับ ก็เป็น Warrior เหมือนกันนะ ผมอยากได้ Archer มากกว่าเนี่ย อยากได้ Archer มากกว่า ไม่เป็นไรนะครับ ได้มาแล้วเราก็จัดไปฮะ โอเค เรียบร้อยครับ เราก็มีฮีโร่3ตัวนะครับ ในการ เตรียมพร้อมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอเทมยังไม่มีครับ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในส่วนของตัวการจัดทีมแล้วก็ demo ของเกมครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับ โอเคครับ ก็เราเข้ามาอยู่กันในเกมของ Chaos of 12 Legions เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเกมเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้า home เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่างๆก่อนดีกว่านะครับ ผมไป setting ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของเรานะ ID นะครับ อันนี้เพลงนะ เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ในเกมนะครับ โอเค ผมขออนุญาตปิดเพลงแล้วกันนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกวนนะครับ เพลงของเกมนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงของผมเองดีกว่านะครับ โอเคนะครับ พอดีเมื่อกี้ลอง run ดูแล้ว ถ้าอัดด้วยแล้วเปิดเพลงไปด้วยเนี่ย ของในเกมนะครับ มันอาจจะแบบกระตุกนิดหนึ่งนะครับ เราก็เลยขออนุญาตปิดแล้วกันนะครับ Achievement ยังกดไม่ได้นะ อ๋อ กดได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกับเป็น Quest นะครับผม มี Login นะครับ Check In นะครับผม Win 1 PVE นะครับ PVE ก็คือ Expedition ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ไอตัว gem อันนี้มานะครับ ผมยังไม่รู้ว่ามันต้องทำ gem นี้มันทำอะไรได้นะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Expedition นะครับ ก็คือ mission ของที่สู้กับบอทเนี่ยแหละนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น achievement เป็นคล้ายๆกับ Quest นะครับ เป็นน่าจะเป็น Quest รายวันประมาณนี้ นะครับ คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ Archer เลยใช่ไหม เพราะว่าเปิดแค่3ตัว ผมเลย จริงผมอยากได้ Archer อ่ะ ผมก็เลยไปซื้อเพิ่มมา กดไป5ตัว Archer ล้วนเลย <laughs> นะครับ แปลกดีเหมือนกันนะครับ มาดู Inventory กันเดี๋ยวนะครับ มีอะไรบ้าง จริงๆ ถ้าเกมเนี่ย ตามที่ผมถามมาเห็นเขาจะมีport ลง iOS และ Android ด้วยนะครับ ในมือถือนะครับ น่าจะเล่นเพลินๆอยู่นะ นี้ก็ยังไม่ ผมยังไม่มีนะครับ ก็จะเป็น Material อาวุธ แล้วก็ Armor ครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัว Village อันเนี้ยเหมือนกับคล้ายๆกับหมู่บ้านเนาะ เป็นแบบที่รวมของเผ่าอีกทีหนึ่งอะ ก็คือเราสามารถเลือก clan เราอยู่ได้ แล้วก็จะอยู่ในหมู่บ้านไหน หมู่บ้านเนี่ยน่าจะอยู่ under ของ World Map อีกทีหนึ่ง ว่าเราจะสร้างเมือง หรือว่าเป็นเอาเมืองตัวเองอะครับไปบวกกับเมืองคนอื่นอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอเกมเปิดแบบเพิ่มเติมขึ้นมา เดี๋ยวอาจจะมารีวิวเพิ่มให้ดูอีกนิดนึงละกันนะครับ แต่ว่าระบบของเกมครับค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับ นอกจากเรื่องของการตีมอนนะครับผมทั่วไปนะครับ เรื่องของการสู้กันนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการแบบสร้างเมืองด้วยครับ สร้างพื้นที่ด้วยนะครับ มีการแบบเป็นเจ้าเมืองด้วยนะครับ เก็บภาษีได้นะครับ ก็กาวๆไปฮะอันนี้นะครับ เราไปดูที่ Arena นี่น่าจะเป็น PVP นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตามที่มีฟังทาง dev เข้ามานะครับ ส่วนสำคัญนะครับ คือด้านบนนี้ครับ มันจะเป็น Energy ครับ คือวันหนึ่งเนี่ยเราจะเล่นได้แค่ 11 เอ้ย 12 รอบนะครับ ผมไปลองมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เหลือ 11 รอบนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองตีสักรอบ 2 รอบแล้วกันนะครับ ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ เราไปดูที่ตัวฮีโร่ก่อนดีกว่านะครับ ตัวหลักเลยนะครับ หลังจากกดฮีโร่มานะครับ มาหน้าฮีโร่นะครับ จริงๆ ด้านซ้ายเนี้ยนะครับ มันต้องโชว์เป็นภาพที่เราเห็นฮีโร่เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ว่าฮีโร่เราคือคลาสอะไรนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ Archer นะครับ ฝั่งขวาตรงนี้ก็จะเป็น skill ครับ เนี่ยสามารถกดดูได้นะคำตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับ คล้ายๆการ์ดเกมตามที่มีบอกไปนะครับ Attribute คือค่าเลือดนะครับ ค่า Agility นะครับผม เนี่ยผมก็จะมี Warrior นะครับแบบนี้ตัวสีแดงเลยนะครับผมไอ้ตัวนี้ก็สวยดีนะ สีดำเดี๋ยวผมเล่นตัวนี้ด้วยแล้วก็มี Cleric ครับ สุดท้ายผมมี Cleric แค่ตัวเดียวเอง ตัว Priest แค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นสายผสมดูนะครับ ก็คือ Archer 1 Cleric 1 แล้วก็ Warrior 1 เลยนะครับ เน้นแบบสมดุลไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก equipment ครับ หรือว่า พวกที่ใส่แบบชุดเกราะอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธนะ เปลี่ยนแบบอาวุธได้ เกราะไหล่ นะครับ เกราะหัวนะครับ เกราะตัวนะครับ ถุงมือกางเกงรองเท้านะครับ ใส่แล้วมันก็จะเพิ่ม ค่า strength นะครับ ค่า attribute ตรงนี้ของเราได้นะครับผม แล้วก็จะมี troop นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในเกมเราก็จะเห็นว่าเนี้ยคือฮีโร่ มันจะเหมือนกับแม่ทัพอะแล้วก็มันจะมีกองกำลังเล็กๆของมันด้วยนะครับ เรียกว่า troop นะครับ troop ก็จะมีเนี่ยเขาเรียกไง ทหารราบนะครับ infantry นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีแบบ cavalry ด้วยทหารม้าอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าอัปเกรดหรือว่าได้มายังไงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน นะครับ โอเค นี่คือหน้าฮีโร่เนาะ นี่หน้าฮีโร่นะครับ ฮีโร่ตรงเนี้ยเราได้มาครับ แล้วถ้าเราแบบอัปเกรดให้มันเก่งขึ้น เราก็สามารถเอาไปขายได้นะ ในตลาด Second Place นะครับ ในตลาด Marketplace นะครับผม บนเว็บที่ โฟในต้นคลิปหรือว่าคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราดูกันนะครับ เราไปดูทีมกันบ้างนะครับ นี่หน้าทีมเลยนะครับผม อันเนี้ย เราเลือกฮีโร่เราก็มาจัดทีมได้ สมมติว่าผมเคลียร์ทีมออก มันก็สามารถเลือกเนี่ยครับ มาจัดได้ว่าจะวางตรงไหน สมมติว่าตัวผมเลือกตัว Archer ตัวนี้นะ ให้มันอยู่ ข้างบนเลย เท่ๆไปครับ แล้วก็ Cleric ให้อยู่ตรงนี้เลย กลางเลยครับ เป็นตัว heal อยู่กลางเลย แล้วก็สุดท้าย Warrior ครับ เป็นเรายังไม่มีแทงนะ Warrior นี่จะเป็น fighter นะครับ เป็นตัวสมดุลมากกว่า แต่เลือดเยอะสุดอยู่แล้ว เลือดเยอะกว่า Cleric กับ Archer นะครับ แล้วก็ให้เขามาอยู่หน้าสุดเลย นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นตัว skill เนาะที่มีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่านะครับ ว่าในเกมเป็นยังไงบ้างนะพอเสร็จแล้วเราก็กด save ได้ตรงนี้นะครับผม กด save ไปนะครับ เมื่อกี้ผมลืมในหน้าทีมเดี๋ยวผมย้อนกลับหน้าทีมให้ดูอีกทีหนึง ฝั่งซ้ายมือมันจะมี formation skill เนาะนะครับ ซึ่งมาจากskill ติดตัวครับ หรือว่า passive skill ครับของฮีโร่ นะครับ อย่างไอตัว warrior ตัวหน้าสุดเนี่ยที่เป็นตัวหมาป่านะครับ สีดำเนี่ยครับ มันสามารถจะเพิ่ม luck ครับผมให้กับตัวหลังได้ ให้กับแนวหลังได้นะครับ แล้วก็ ตัวของ AGI ครับ AGI ตรงนี้นะครับ เพิ่มจากไม่แน่ใจว่าจากตัวธนูหรือว่าตัว Cleric นะครับผม ที่มี เนี่ยก็จะสลับกันไปนะครับ โอเค ผมยื่นเรียง3แบบนี้เลยดีกว่า นะครับ ลองเล่นดูนะครับผม เราเข้ามาในตัวหน้า Expedition นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการแบบเหมือนกับตะลุยด่านเนาะ แล้วก็สู้กับบอทนะครับ ขุดเหมืองนี้ผมยังไม่แน่ใจนะมันคืออะไรนะครับ เราลองไปสู้กับมอนนะครับผม ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ว่าจะชนะบอทได้หรือไม่ครับ stage 1เองนะครับผม เราเข้ามาแล้วครับ ส่วนแรกที่เห็นเลยครับ ด้านบนครับ ตัวเลขตัวนี้ก็คือจะเป็นให้ดูว่าใครครับจะเป็นคนตีคนแรกนะครับ ซึ่งลำดับการตีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของตัว attribute นั่นเองนะครับผมก็คือ AGI ที่มากที่สุดได้ตีก่อนอะไรแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็ในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เกี่ยวกับตัวเกมครับ มาเสริมให้นะครับผม นี่ก็เป็นฝั่งศัตรูเนาะนะครับที่มีนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดขวามือก็เป็น skill ติดตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม จริงภาพตรงนี้ไม่ต้องขึ้นนะ แต่อันนี้ไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ตัวนี้บอกว่า apply attack down to enemy if this hero HP below 50 นะครับ ก็โจมตี 130 นะครับ แล้วก็เกราะ 20 นะครับ remove one card deal โอเค เพราะว่านี้ก่อนดีกว่า deal 120% damage ครับ ก็คือโจมตี 120% นะครับ ถ้าใช้ร่วมกับ Cleric Card นะครับผมกดไปก่อน แล้วก็ใช้ Cleric Card ด้วย Select Hero is restore with 190 HP อันนี้เพิ่มเลือดนะ แต่ผมอยากใช้ร่วมกันเอาใช้ร่วมกันก่อนแล้วกัน แล้วก็ first aid apply AGI down to target with no shell ศัตรูยังไม่มี shell นะ ถ้ามี shell มันจะมีเกราะครับ มันจะมีสีฟ้าขึ้นด้านล่างของแท็บเลือดนะครับผม ซ้ายมือล่างสุดตรงนี้ครับ จะมี AP AP คือ action point นะ ว่าเราสามารถจะใช้ได้กี่ action ในตานี้นะครับ ในการ์ดแต่ละการ์ดมี action point ไม่เท่ากันเนาะนะครับ ตรงตัวเลขสีเหลืองตรงนี้คือ action point นะครับ พอเราเลือกได้ทั้งหมดแล้วเราก็กด enter ไปครับ เดี๋ยวลองดูมันตีกันนะครับผม นี่เราตีก่อนเลยนะครับโหเลือดลดจุ่มจิ๋มมากนะนี่ Warrior เราซัดไป 80ตัวนี้ฮิลฟรีครับ เพราะว่าเลือดไม่ลดนะฮะศัตรูตีบ้างครับ ตีเรา 80 โอ้โหเลือดลดนิดเดียวเองครับ เรา OP มาก นี่ตีเราลด 23 นะครับ ลด 37 นะครับผม นะฮะ มอนอีก2ตัวไม่มีการ์ดครับ ไม่มี AP นั่นเองนะครับ ศัตรูทำอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันเนี่ย มีรูปลูกตาขึ้นด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ Cleric จะโจมตีครับ 200% นะครับผม ถ้าใช้ร่วมกับตัว Archer Card ผมกดเลย ใช้ร่วมกับ Archer Card ด้วยนะฮะ แล้วก็มาดูของ Warriors บ้างนะครับ Remove one card from your opponent if hero HP below 30 นะครับ HP มันยังเยอะอยู่เลยอ่ะ ผมไปอันที่มันโจมตีแรงๆดีกว่า โอเค อันนี้ apply attack down to enemy if this hero HP is below 50 HP มันยังไม่แบบ 50 อ่ะ แต่ว่ามันโจมตีแรงดีอ่ะ เอามือนี่ดีกว่า โจมตีแรงดี ได้อีก2ครั้งอ่ะ ผมแบบโจมตีแรงๆไปแบบรัวๆเลยดีกว่า กดไปเลยรัวๆฮะ End turn ไป เนี่ยซัดไป 80 ครับ ช็อตแรก นี่ 138 จะด้องนะฮะ ตุยแล้วเรียบร้อยครับ 1 ตัว นี่ ตัวนี้ 200% เมื่อกี้จาก 30 เป็น 60 เองนะ อีกก่อยมาก Cleric เรา มีดีแค่ฮิลนะ นี่ตัวหัวกะโหลกก็ตีเรามานะครับ อีกตัวไม่มีการ์ดเหมือนเดิมนะครับ นี่ศัตรูตายไปแล้ว1ตัวครับ โอ้โห กำลังใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับ Apply Agi down to select opponents for 2 rounds จัดไป ผมให้ Archer ยิง2ครั้งเลยมันยิงแรงอะโอเค อันนี้ Apply True Effect Target on target Archer Deal 120 damage when combo Cleric Card Remove one card from your opponent เดี๋ยวผมต้องไปดูนะว่าไอ้ตัวห้อย Archer Cleric ตัวนี้มันคืออะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมเลือกแบบเกรียนๆแล้วกัน ก็คือโจมตีเยอะไว้ก่อน จัดไปฮะ ลองดูฮะ นี่ 117 ครับ Archer เรา จัดไปอีก 117 ตอนนี้ตุยแน่นอนครับ ตอนนี้ นั่นไง เรียบร้อยครับ 160 เหมือนมันรู้นะ มันไม่ได้ใส่การ์ดบนตัวที่ตุยนะ โอเค ตานี้น่าจะชนะแหละ ตาสุดท้ายนะครับ Inflict 120% damage to target that have shield ไอ้ target ตัวนี้มัน shield มันหายอะ แต่ตอนโจมตีเมื่อกี้มันมี shield นะเนี่ย ไม่เป็นไร ผมใส่ไปก่อน มัน 105 มันโจมตีเยอะ แล้วก็ผมมีอีก2 action point เนาะ นี่เลือดมันยังไม่แบบไม่ 30% เลยครับ แต่มันโจมตีแบบเยอะดีอะ ผมจัดเลย End turn ไหมครับ รอบนี้ มอนมันก็เอาฮิลมาตลอดเลยนะ จัดไปนี่ 105 ครับ เลือดเหลือจึงหนึ่งครับ มอนก็ตีเราครับ เนี่ยฮิลตัวเองเรียบร้อย แล้วก็ตีเราอีกกระจึงหนึ่งนะครับ ผมเอา 105 เนี่ยอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว อันนี้โจมตี 60 อันนี้อะไรอ่ะ ดูดเลือด Restore HP Damage deal with discard ลองดูครับ อันนี้อะไรฮะ Apply to effect on target นี่ตีฟรีนี่ เพราะว่ามัน0นะ ผมใส่ไปด้วยดีกว่า อันนี้ก็0ใส่ได้ อันนี้1เหลือพอดีเลย นี่กดเต็มแม็กครับ ลองดูว่าจะจบไหมตานี้ นี่ Archer เรายิงแล้วก็ดูดเลือดมา 300 นะครับ แต่ยิงไปแค่ 70 เองครับ โอ้ critical หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับ Helix จัดไป 200 กว่า damage เมื่อกี้นะครับ พอชนะครับเราก็จะได้ตัวดาวตัวนี้มานะครับ ถ้าเราไม่ตายเลยนะ เราได้ 3 ดาวนะครับ ถ้าจำนวนตัวที่ตายหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะเหลือแบบ 2 ดาว 1 ดาวอะไรก็ว่าไปนะครับผม แล้วก็ได้พวกไอเทมมาครับ มันก็จะมีแบบท่อนไม้ อันนี้คืออะไรอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเอาไว้แบบอัพพวกชุดเกราะนะ ถ้าจำไม่ผิด ชุดเกราะอาวุธดาบอะไรอย่างเงี้ยครับ รองเท้าถุงมือนะครับผม แล้วก็แร่เจมอันนี้นะครับ ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ เรากดเคลมไป ชนะไปแล้วครับ อย่างยากเย็นนะครับ <laughs> หลายตาเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคนะครับผม อันนี้มันก็จะเป็นตะลุยด่านไปเรื่อยๆเนาะ เราก็เก็บไอเทม เก็บนู่นนี่นั่นไปอัพชุดเกราะเอานะครับ ชุดเกราะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเราจะใช้ในส่วนตัว POM นะ เหรียญ POM นี่ก็จะมีเป็นด่านนะยาวเลยนะครับผม มีบอสด้วยนะครับ ผมอยากได้เสื้อมาใส่เพิ่มไอ้พวกแบบชุดเกราะมันยังซื้อไม่ได้อะ อันนี้มีแบบเปิด chest ด้วยนะครับ เปิดหีบสมบัติครับ โอเค นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ตัว demo นะครับ ในส่วนของตัว Chaos of 12 Legions นะครับ เกม นะครับ Turn Based นะครับผม ผสมการ์ดเกมนะครับ น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับผมนะครับหลอดGนะครับผมแล้วก็ช่อง Gow Factory ของเรานะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับผมถ้าชอบก็ยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็สำหรับ Gow Factory นะครับ ไม่ใช่ช่องแนะนำการลงทุนนะครับผมเป็นช่องแนะนำการดมกาวนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับ